สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวและความแปลกประหลาดในตอนล่าสุด ที่หลังจากมังงะวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะพอสังเกตเห็นได้นะว่า ในมังงะในตอนล่าสุด มันมีเรื่องราวแปลกประหลาดมากมายเกิดขึ้น ซึ่งมันเหมือนกับว่าในตอนนี้พวกลูฟี่กำลังถูกพลังอะไรบางอย่างนั้นครอบงำไว้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะว่าเรื่องราวแปลกประหลาดกับสิ่งที่มันน่าจะครอบงำกลุ่มหมวกฟางไว้เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรแล้วก็พลังอะไรกันแน่ เพราะว่าในเนื้อหาในมังงะในตอนล่าสุด สิ่งที่เราได้เห็นในคือนามิ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดที่มันมีลวดลายที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด ดาบของเธอที่มีแล้วก็หายไป แล้วก็เรื่องราวกระเป๋าอุซปที่มันสลับกันมีแล้วก็หายไปเหมือนกับดาบนามิ โดยที่เรื่องราวพวกนี้เราก็จะได้เห็นว่ามันเนี่ยคือเรื่องราวปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ในรายสัปดาห์นะฮะ เพราะว่าการ์ตูนรายสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีความผิดพลาดเป็นเรื่องราวปกติทั่วไป และหลังจากนั้นในฉบับรวมเล่ม มันก็จะได้มีการแก้ไขข้อผิดพลาดพวกนั้น แต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุด ชื่อตอนนั้นก็จะเป็นการเรื่องราวการผจญภัยในดินแดนปริศนาใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนี้ก็รู้เพียงแค่ว่าพวกลูฟี่ พวกเขานั้นน่าจะอยู่ที่เอลบาฟเพราะว่าที่นั่นมีคนยักษ์แล้วก็ต้นอิกดาซิลใช่ไหมฮะ แต่ว่าเรื่องราวความแปลกประหลาดในตอนล่าสุดเนี่ยมันดันมีมากเกินไปขนาดที่ว่าที่นั่น มันอาจจะไม่ใช่เอลบาฟที่แท้จริง หรือว่าที่นั่นอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเอลบาฟแต่ว่ามันไม่ใช่เอลบาฟปกติทั่วไป ที่เหล่าคนยักษ์นั้นได้อาศัยกันอยู่ที่นั่น เพราะว่าเนื้อหาล่าสุดนั้นเหมือนกับว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้ถูกพลังอะไรบางอย่างนั้นครอบงำเอาไว้ จนพวกเขานั้นเจอเรื่องราวแปลกประหลาดมากมายในตอนล่าสุด เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นกันในตอนล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าดาบนามิเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็หายตลอดเวลาใช่ไหมฮะ และหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องราวแปลกประหลาดที่แมวยักษ์มันตบทีเดียวปราสาทเลโก้นั้นก็ถูกทำลาย ซึ่งในตอนนั้นที่น่าสนใจนั่นคือนามิ เธอนั้นตกลงมาเหมือนกับอุซปซึ่งเราจะได้เห็นว่าอุซปที่ถูกแมวตบเนี่ยเขานั้นได้รับบาดเจ็บแล้วก็เลือดสาดใช่ไหมฮะ แต่ว่านามิที่ตกลงมาที่สูงขนาดนั้น เธอนั้นกลับไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรสักนิด ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสงสัยนะว่าทำไมนามิ เธอนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บจากการตกลงมา ส่วนเรื่องราวประหลาดที่2เนี่ยนั่นคือเรื่องราวที่ว่าแมวยักษ์ตัวนั้นจู่ๆมันก็ได้กลายร่างเป็นสิงโต ซึ่งการกลายร่างเป็นสิงโตนั้นอาจจะบ่งบอกได้นะว่า แมวยักษ์ตัวนั้นเป็นผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจมันก็เลยทำให้แมวยักษ์ตัวนั้นสามารถกลายร่างเป็นสิงโตได้ แต่ว่าที่เรื่องราวนั้นแปลกประหลาดเพราะว่าในตอนต่อสู้กับแมวยักษ์ตัวนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าลูฟี่โซโลซันจิพวกเขานั้นได้ปรากฏตัวออกมาและก็ได้ทำการต่อสู้ โดยการโจมตีประสานใส่สิงโตและว่าแมวยักษ์ตัวนั้น ซึ่งในตอนนั้นคือเรื่องราวที่ประหลาดที่สุดในตอนล่าสุด เพราะว่าการโจมตีของลูฟี่โซโลและก็ซันจิ เราจะได้เห็นนะว่าการโจมตีของพวกเขา มันแปลกประหลาดแบบขั้นสุดเลยนะฮะ เพราะว่าเริ่มต้นมาที่ซันจิ เขานั้นใช้ท่าไอฟีจัมซึ่งในตอนที่เขานั้นตั้งท่าเนี่ย มันก็จะมีเปลวไฟออกมาปกติ แต่ว่าในตอนที่เขาโจมตีเนี่ย มันกลับไม่มีเปลวไฟออกมาสักนิด แถมท่าโจมตีของซันจิเนี่ย มันคือท่าโจมตีเนื้อหัวไหล่แต่ว่าซันจินั้นกลับเตะไปที่หัวสิงโตซะงั้น ส่วนทางด้านลูฟี่เนี่ยเขานั้นพูดออกมานะว่าจะใช้ท่าเกียร์4แต่ท่าที่ลูฟี่นั้นใช้เนี่ยมันคือท่าเกียร์3ปกติ ส่วนทางด้านโซโลที่ใช้วิชา3ดาบเรื่องแปลกประหลาดนั่นคือโซโลเขานั้นตั้งท่าโดยการใช้ด้ามไม่มีคมนะฮะเพื่อโจมตีใส่สิงโตยักษ์ตัวนั้น และที่แปลกประหลาดที่ไปกว่านั้นเนี่ยนั่นคือโซโลนั้นใช้วิชา3ดาบท่าฟันมหาวายุแต่ว่าลมที่ออกมาจากวิชา3ดาบเนี่ยมันกลับเป็นแค่ลมเบาๆของท่าฟันเท่านั้น มันก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนล่าสุดการโจมตีของลูฟี่ซันจิและก็โซโลมันคือเรื่องราวที่แปลกประหลาดที่สุด และไหนจะมีเรื่องราวที่ว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยเลโก้ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งหินหรือว่าต้นไม้ยกเว้นแค่ต้นอิกดาซิลที่มันดูเป็นต้นไม้จริงเท่านั้น ส่วนทางด้านลูฟี่ที่ในตอนแรกเข้ามาเนี่ยเขานั้นก็ไม่มีขวานแต่ว่าในหน้าสุดท้ายลูฟี่นั้นกลับมีขวานอยู่ที่หลังซะงั้นส่วนทางด้านซันจิเนี่ยในตอนสุดท้ายเขานั้นกลับมีดาบนามิที่มันอยู่ที่หลังเขาซะงั้น เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวผิดปกติที่เหมือนกับว่าอาจารย์โอดาเนี่ยจะกำลังบอกเรานะว่าสถานที่ที่พวกลูฟี่อยู่ในปัจจุบันมันไม่ใช่เอลบาฟตามปกติซึ่งมันอาจจะมีพลังอะไรบางอย่างหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวพวกนี้ก็เป็นได้ และจากเรื่องราวในปัจจุบันสิ่งที่มันน่าสงสัยที่สุดเนี่ยมันก็จะมีอยู่2อย่างนั่นคือเรื่องแรกนั่นคือต้นอิกดาซิลที่มันคือต้นไม้เพียงแค่อย่างเดียวที่มันคือของจริงและก็ไม่ใช่เลโก้เหมือนกับต้นไม้ต้นอื่นซึ่งต้นอิกดาซิลในตำนานนอร์สเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะเป็นต้นไม้ระหว่างกาลนะฮะที่ใช้ในการเดินทางไปยังโลกต่างๆเพราะว่าในตำนานนอร์สเนี่ยมันก็จะมีโลกต่างๆอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นแอสการ์ดนิพไฮหรือโยธันไฮและพวกนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เลยน่าสนใจนะว่าต้นเหตุที่กลุ่มหมวกฟางนี่อยู่ในบ้านเลโก้ในตอนล่าสุดเนี่ยมันจะมีต้นเหตุมาจากต้นอิกดาซิลที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางไปอยู่อีกหนึ่งสถานที่เหมือนกับอีกหนึ่งมิติหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจนะว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันจะมีเทพเหมือนที่หนึ่งคนที่อยู่ที่นั่นนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเจ้าชายโลกิเขาน่าจะเป็นต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดเลยหรือเปล่าเพราะว่าโลกิเขานั้นคือเทพที่ชอบเล่นสนุกแล้วก็มีความสามารถมากมายและหนึ่งในความสามารถพวกนั้นนั่นคือภาพลวงตาและพวกนี้ใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้จากเรื่องราวแปลกประหลาดในตอนล่าสุดเนี่ยมันอาจจะเป็นความสามารถจากเจ้าชายโลกิที่มันมาจากพลังผลปีศาจของเขามันก็เลยทำให้พวกลูฟี่ในตอนล่าสุดพวกเขานั้นดูทำอะไรประหลาดๆกันและขนาดมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมายเนี่ยลูฟี่โซโลและก็ซันจิก็ยังไม่สงสัยและก็งงเลยนะว่าการโจมตีของพวกเขาทำไมมันถึงได้แปลกประหลาดอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสสูงมากที่ในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางนั่นคือพวกลูฟี่ที่อยู่ในสถานที่ที่แปลกประหลาดเนี่ยที่นั่นอาจจะไม่ใช่ความจริงหรือว่าอาจจะเป็นมิติอะไรบางอย่างที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยต้นอิราซิลหรือว่าเจ้าชายโลกิที่กำลังเล่นสนุกอยู่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูกันต่อไปนะว่าเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะใครหรือว่าอะไรกันแน่ยังไงเรื่องราวพวกนี้ก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ